สวัสดีครับ กลับมาเจอเดียและช่อง DLC Channal อีกแล้วนะฮะ ห่างหายไปกว่า สอง อาทิตย์นะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้ลูกหมาของเราอายุครบ สอง เดือนแล้ว วัยกำลังซนเลยกำลังวิ่งวุ่นทั้งบ้านเลยนะ เราก็เลยถือโอกาสจัดรายการแข่งขันพิเศษนะ เป็นการแข่งความเร็วของลูกหมาของเราทุกตัวการแข่งขันนะ ผมคนเดียวไม่สามารถดูแลลูกหมาทั้งหมดได้นะ วันนี้เราก็เลยมีผู้ช่วยมาดูแลลูกหมาด้วยฮะ นั่นก็คือพี่จืดมาลุงจืด้
โอ เฮ้ยเดีย
หืม
ปกติบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยเลี้ยงหมาแมวอ่ะเข้าบ้านปุ๊บได้กลิ่นพวกฉี่พวกอะไรบ้านเดียไม่ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ได้กินเลยใช่ไหมไม่ได้กินฉี่เลยใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเราใช้ Wonlab ไงถาดฉี่ของ Wonlab นี่สีสันสวยงามไหมประเด็นคือถาดฉี่
อ๋อ ของดี
Wonlab อะเมื่อน้องหมาฉี่อะมันจะไหลเข้ามาในแทงนี้เลยแล้วมันสามารถเก็บกลิ่นได้ดีเลยมันสามารถยกออกไปทิ้งได้เลยด้วย
อ๋อ
ไม่ต้องใช้กระดาษซับฉี่แล้วนี่ก็ประหยัดขึ้นเยอะเลยนะ
แต่อย่าไปวางแถวในครัวนะเดี๋ยวแบบ
ทำไมจะกินเหรอ เผลอกินเหรอ
ลืมดู
บ้ามันดูก็รู้ว่ามันเป็นใสๆนี่ไงมันดูก็รู้ว่าเป็นฉี่น้องหมาใครสนใจนะฮะเข้าไปเลยฮะ ไอ จี wonlab dot th นะฮะหรือว่า Facebook wonlab นะฮะลองไปบอกเขาว่ามาจากช่อง DLC นะฮะไม่รู้ว่าเขาให้ส่วนลดหรือเปล่ายังไงเทปนี้ขอบคุณ Wonlab มากครับนี่ผู้สนับสนุนของเราเนื่องจากลูกหมาของเรานะมีทั้งหมดห้าตัวเราจะใช้วิธีการจับฉลากแบ่งสายนะฮะแล้วก็จะมีหนึ่งตัวเนี่ยเข้าไปรออยู่รอบชิงเลยอ่ะจับคนละสองตัวทีละตัวก่อนคู่แรก อ่ะคู่แรก <laughs> อ่ามาของผมได้น้องมะกรูดนะฮะโอ้โหไม่อยากให้เห็นลายมือเลยไม่ต้องดูนี้ก็ได้มั้งนินนัวนินนัวอ่าเป็นน้องมะกรูดกับน้องนินนัวนะคู่ที่สองมาของเดียเป็นลูฟี่นะฮะ
นามิ
แปลว่าตัวที่รออยู่รอบชิงก็คือซันจินะฮะเนื่องจากเรากลัวว่าลูกหมาของเรานะฮะจะไม่วิ่งตามลูกนะเราจะมีตัวช่วยให้ก็คือเป็นอาหารเม็ด แต่ว่าจะได้โควต้าแค่คนละห้าเม็ดนะฮะก็คือจะใช้ตอนไหนก็ได้นะ
โอเค
คนละห้าเม็ดใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะโอเคไหม
มา
วอร์มก่อนวอร์มก่อนลูกวอร์มก่อน
ไอ้ เอ้ย ไอ้
อันนี้ดิ
เอาล่วง
นินัว
นินัวมานี่มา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 นินัว
ไหนนี้ลูก มะกรูดมะกรูด มะกรูด มะกรูดนี่
เอาแล้วทางนี้นินัวทางนี้ลูกเออ
มะกรูด มะกรูดนี่ลูก
ไปไป นินัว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 ทางนี้
เอ้ย มะกรูด
เออมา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 
มาเร็วมาเร็ว
ของลุงจืดของลุงจืด
มาเดินสิ
นี่นี่นี่ แล้วดิดูนัว
เดินสิ
เออ
เดินสิเดินสิลูก
ทำไมยังไม่มา
นี่
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยลูกลูกมา
เดินสิลูกไปไหนแล้ว
โอ้แวะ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  มามามาเร็ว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 อุ้ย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 
มานี่เร็ว
โอ้ยอย่าเพิ่งกัดมามานี่มานี่เออ
ไม่ไปไหนเลยลูกมะกรูดนี่ขนมนี่โอ้นี่ยังไม่ได้ใช้สักเม็ดเลยเนี่ยเอาเดินแล้วเดิน นี่เข้าเส้นชัยไปยังเนี่ยตกรอบไปมะกรูดไป แพ้นะลูกไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยออกมาจากจุดสตาร์ทได้สามสิบเซนเองอะนู่นดูนินนัวเขาดิอ่ากินเลยให้รางวัลหนึ่งอันไม่กินด้วยแพ้คู่แรกนะฮะน้องมะกรูดกับน้องนินนัวนี่เรียกว่าทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะมะกรูดออกสตาร์ทไปได้ประมาณสามสิบเซนนินนัวนี่เข้าเส้นชัยไปเลยอ่ะเก่งมากลูกอ่ะ
เก่งมากเลย้
โอ ยเอาหล่นหมดแล้วอาหารไปมะกรูดล่ะเอาไหมลูกเสียใจกับความพ่ายแพ้อยู่ตกรอบนะลูกไปรอนู่น
ไปรอไปรอ
กู้หน้าให้พ่อนะลูกลูฟี่ตอนนี้ก็เป็นแมตช์ลูฟี่กับนามินะเมื่อกี้มะกรูดแพ้ไปแล้วลูฟี่หนูต้องกู้หน้าให้พ่อนะอ่าหนูดมก่อนเดี๋ยวหนูต้องตามกลิ่นนี้นะเตรียมก่อนมาลงสนาม
ลุ้นอยู่
Get ready for the next battle. Battle.
พี่เร็วพี่
นี่ลูก
พี่มานี่เร็ว
มามีลุกก่อนลูก
นี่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 อาหารอยู่นี่
เฮ้ย
มาเอา
นามิ เออเออ
มาเออเออมามา
ลุกก่อนลูกลุกก่อน
มา ไปเร็ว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 ชนขอบชนขอบลูก มานี่เร็ว นี่เร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่มุดออก ทางนี้
เฮ้ยงง
นี่เร็ว ลูฟี่นี่ ทางนี้เร็ว พี่ทางนี้
ไม่ยอมหนีลู่เลย
นี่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  เออ
เข้าแล้วเหรอ ไม่ยอมไปอย่างง่วงเขาพร้อมนอนอ่าอ่าอ่าให้หมดให้หมด อ้าว
อันนั้นไม่แข่งขันเหรอ
ดูดิพร้อมนอนนอนไหมลูก
ผู้ชนะคือลูฟี่นี่ผู้ชนะจากรอบแรกนะฮะนินนัวเนี่ยนินนัวมองกล้องเหรอลูกเออผู้ชนะจากรอบแรกและนี่คือผู้ชนะจากรอบสองนะฮะลูฟี่รอบนี้ถ้าใครชนะได้เข้าไปรอบชิงไปเจอกับซันจินะฮะลูฟี่อย่าแพ้เขานะลูกอาดมอีกทีนี่ boost boost หน่อยใช้ยังตัวช่วยมียัง
นี่ใช้ใช้แล้วใช้แล้วเหลือ
มามา
Get ready for the next battle. Battle.
ไป เอ้ย พี่มันอย่างนี้เร็วเร็วลูกเร็ว
นัวนัวนัวเร็ว
วิ่งเร็วมาก นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ไปไหน กลับมา เอ้ยกลับมานี่ โอ้ไปไกลแล้ว
อะไรวะเฮ้ย
บูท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 เฮ้ยออกนอกเส้นลูกออกนอกเส้น
เข้ายังวะ เฮ้ยเฮ้ย เข้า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  เฮ้ย โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
เก่งมากลูกโอ้โหผู้ชนะรอบนี้นะลูฟี่อีกแล้วนี่ลูฟี่ได้อ้าวขายทิ้งเลยลูฟี่ได้เข้าไปรอบชิงนะฮะไปเจอซันจิ
ตกรอบเลยเวฟิต หน้าคนตกรอบนะคะ ไม่เป็นไรลูก เก่งละ
นี่ปลุกมาเลยเหรอ
อุ้มอุ้มสะกิดแล้วตื่นเลยนอนรอนานจัด
คนที่ได้สิทธิ์อยู่รอบชิงชนะเลิศเลยนะซันจิแล้วก็นี่ลูฟี่นี่คือแข่งขันมาสองแมตช์แล้วเข้ามาเจอซันจิเอายังไงแท็กมือกันก่อน
แท็กแท็กแท็ก
แท็กมือกันก่อน
ปัง
เออมานี่นี่ผู้ชมผู้ชมกำลังหาที่เยี่ยวแล้วเออผู้ชมจะล้มไฟแล้วรอชิงชนะเลิศนะมา
Get ready for the next battle. Battle.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันรอดเลยลูก
ไป
ไปเลย
ยังไม่ทันไปไหนเลยอ่ะ ชนะแล้วอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ต้องขอ rematch นะเมื่อกี้ฝั่งลูฟี่ออกสตาร์ทก่อนกำหนดถึงเส้นใจตั้งแต่ยังไม่นับหนึ่งเลยอะ rematch ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เครื่องแรงเครื่องแรงมากเครื่องแรงมากใจเย็นลูกใจเย็น อ่ะไป ไปเลยไปเลย สนาม
เฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ยทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
ไปลูกไปไปไป
ไปไปไป ไปไปไป เอาเอาเอาไงเออลูฟี่นะฮะบอกเลยว่าเร็วมากนู่นซันจิ
ซันจิมา
ซันจิยังยืนงงอยู่เลย
มามามาไม่สนเราจะกัดสนามอย่างเดียว
อันนี้เป็นผู้ชมเป็นผู้ชมที่มาทำลายสนามนะ
น่าจะแพ้ราบคาบแล้วครับอ้าวโอ้อ่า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 สนามเละขนาดนี้
ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันเจ้าแห่งความเร็วของนาคนิวาสสี่แปดนะนั่นก็คือลูฟี่ เย้ ต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะตอนแรกคิดว่าแม่งจะไม่เหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยยังไงวันนี้ผู้ชนะเลิศนะฮะลูฟี่ของเรานั่นเองอันจิอันดับสองนินนัวอันดับสามยังไงก็ฝากถาดฉี่อัตโนมัติ Wonlab ไว้ด้วยนะฮะบอกเลยว่าใช้แล้วบ้านไม่มีกลิ่นฉี่น้องหมาแน่นอนอันนี้ confirm ใช้มากับตัวแล้วฮะเข้าไปติดตาม Facebook ไอ จี เขาได้นะฮะ wonlab dot th นะฮะฝากขอบคุณทาง Wonlab ด้วยนะครับที่ส่งสินค้าดีๆมาให้เราใช้กันแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง DLC Channal ด้วยฮะวันนี้ เล่นกับลูกหมาต่อเนาะ
ไป
ไปวิ่งแข่งกันอีกทีไปแล้วครับ
มึง